ผมชื่อเปียกครับ เป็นคนขอนแก่นโดยกำเนิด การกลับมาขอนแก่นครั้งนี้ คงเป็นเรื่องปกติเหมือนทุกครั้งที่กลับมา แต่สิ่งที่ผมเห็นทุกครั้งเมื่อกลับมา คือการพัฒนาของขอนแก่น ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
โอ้เจริญอยู่ครับ
เร็วบ่
เร็ว
เร็วจังไดครับ
เร็วแบบว่ามันพัฒนาเร็วแล้ว
พัฒนาหม่องใดแน่
โอ้หลายที่ทางรถไฟเขาพัฒนาขึ้นมีรถไฟลอยฟ้าลอยอย่างนี้
มินิบัสล่ะ
มินิบัส
มินิบัส
เขาแล่นจังไดครับ
มินิบัสกับรถไฟก็สิเริ่มมี
ดีบ่มินิบัสนี่พอว่ามองว่ามันตอบโจทย์คนเมืองบ่
ยังดีมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็จั่งใดล่ะ มันก็บ่ดีมันบ่เป็นผลดีครับทุกคือว่าล่ะแม่นบ่ล่ะเพราะว่าบัสมันก็ถือคือกัน
ครับ
นี่คือขอนแก่นมินิบัสที่ลุงลุงพูดถึงครับ รถโดยสารสาธารณะในเมืองขอนแก่น ที่ถูกนำมาให้บริการเพื่อตอบสนองการเดินทาง และเป็นทางเลือกของคนที่อยากหลีกหนีปัญหารถติดในเมืองขอนแก่นแห่งนี้
ใช้บริการรถมินิบัสไหม
รถมินิบัส
ที่รถบัสที่วิ่งไม่เคย
ครับ
อ๋อปกติใช้รถอะไรครับ
พอดีที่บ้านไปรับไปส่ง
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ใช้รถบัสแต่ถ้ามีโอกาสเราจะเลือกใช้ไหม
ก็คงเลือกใช้
เหรอ เราเพราะว่าอะไรถึงเราถึงจะเลือก
ก็น่าจะสะดวกสบายรถไม่ติดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ
อ๋อพี่คิดว่ามันจะตอบโจทย์ให้กับคนขอนแก่นไหมคนที่ใช้ชีวิตในเมืองขอนแก่นไหมครับ
ก็น่าจะนะเพราะมันก็สะดวกนะ ค่ะ น่าจะเหมาะ
ก็สะดวกสบายดีนะครับ เวลาถ้าจะเดินทาง ถ้าเราไม่มีรถส่วนตัว ก็มันไปไกลด้วยนะครับ มันมาจากบขส.3ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าไปถึงมข
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจะทดลองนั่งรถเมล์นะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่ามินิบัสของขอนแก่นเนี่ย ต้องไปขึ้นรถที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปถามน้องเขาดูนะครับ ตอนนี้รถมาแล้วนะครับ น้องครับต้องจะขึ้นรถบัสอย่างนี้ต้องรอที่ไหนอะครับ
รอเนี่ยครับ
เขาจะจอดตรงนี้ใช่ไหมครับ กี่บาทนะครับเนี่ย
15 บาทครับ
15 บาทตลอดสายเลยใช่ไหมครับ ต้องจ่ายตรงนี้เลย
ไม่มีเหรียญเขาแลกครับผมครับ
อ๋อ แล้วต้องจ่ายยังไงครับ
ก็หยอดครับเป็นหยอดตรง
อ๋อต้องหยอดตรงนี้
ช่องเก็บตังค์ของรถครับ
อ๋อต้องหยอดเหรียญตรงนี้15 บาทนะครับ
วิ่งบขส.3สนามบินครับ
บขส.3สนามบิน
ครับอันนี้ผมก็เพิ่งลงมาจากสนามบิน
จะมี2เส้นเหรอครับ
ครับผมมันจะมี3เส้นทางคือมันจะมีสี เขียว สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงครับ
อ๋
ผมทดลองนั่งขอนแก่นมินิบัสครับ พอขึ้นมาจะเห็นว่าบนรถมีความหรูหรา สะอาด และมีบริการต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้น ทั้งบริการเก็บเงิน ที่นั่งโดยสาร และการให้บริการสำหรับคนพิการ แต่ขอนแก่นมินิบัสยังคงติดอยู่ในวงล้อมของปัญหารถติดในช่วงเวลาเร่งด่วน จึงเป็นข้อท้าทายว่าขอนแก่นมินิบัสจะตอบโจทย์คนเมืองขอนแก่นได้มากแค่ไหน
แล้วเราใช้เวลานานแค่ไหนครับ
อันนี้ก็ มันก็ตอบยากนะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพถนนบางช่วงเวลา
อ๋อแต่เราก็สัมผัส กับบรรยากาศของรถติดอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ